ที่นี่คือ Panther Fight Panther Fight มวยสตรีทหนึ่งยกสามนาทีสามนาที safe man พร้อม safe man พร้อม เวลาพร้อม เวลาพร้อม นักสู้พร้อม นักสู้พร้อม กติกา กติกา คือ คือ อย่าป๊อตอย่าป๊อต
อาร์มอาร์มใจมืออาร์มซอยเก้าบอกว่าถ้าโอ๊ตน้องเขานะครับมารับเลยสองร้อย
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เออไอโอ๊ตพี่อาร์มบอกสองร้อยนะ ไอ้เหี้ยชุดมึงโอ้โห แค่บ้า
เอาครับ
โอ้
เอาครับเอาครับเอาครับ
เอาแล้วครับอันนี้มวยค่ายผมเองครับซอยเก้าวัดแขครับผมโอ้โห
เอาครับเอาครับ เอาครับเดี๋ยวก่อนครับโอ้โหคู่นี้ครับคู่นี้นะครับพี่เจครับ
เอาแล้ว
เราจะปล่อยไปเฉยๆไม่ได้ครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ได้ได้ได้เลยได้เลย
อ่านะครับ นักสู้ทางด้านนู้นก่อนดีกว่านะครับอ่าทางด้านนี้ชื่ออะไรครับ
บาสหมัดหมี
บาสบันบีนะครับอ่าเรามีความ พร้อมไหมวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเคยชกไหม มีอะไรจะบอกนักสู้ตรงหน้าเราไหม เต็มที่แล้วนะออกมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่าเฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ไงไม่ได้ เออเขาเป็นชุดเขาพูดอย่างนั้นไม่ได้
เดี๋ยวให้เขาแบกผมไปด้วยเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวให้เขาแบกเข้าโรงพยาบาลไปด้วยเลยโอเคได้ครับเอาละครับตบมือให้กับบาสบันบีนะครับผม เอาครับนักสู้ทางด้านนี้นะครับชื่ออะไรครับ โอ๊ตมาในชุดอะไรครับ
ชุดทำงาน
ชุดดูแลคนป่วยใช่ไหมครับ ผู้ป่วยผู้ป่วยอะไรครับ เราดูแลผู้ป่วยจิตเวชแต่เรา เราเป็นผู้ป่วยจิตเวช
มันไม่ได้เป็นหมอเป็นคนไข้
เอา เอาครับทุกคน เอาครับทุกคน
เอาละครับ เอ็ม วี พี อีกหนึ่งคู่
ผมไม่รู้นะครับว่ารักษาแล้วหรือยังนะครับ
จะอยู่หรือจะไป
แต่เราไม่ได้เป็นจริงใช่ไหมอ่าโอเคครับเราไม่ได้เป็นนะเราคอนเทนต์นะครับ
ร้านคุณลุงซูชิอาหารตามสั่งทุกระบบ
โอเควันนี้ ขอเสียงให้กับ โอ๊ต โอ๊ตจิตเวชหรือเปล่า โอ๊ตจิตเวชด้วยนะครับผม
โอ้โหไอ้เหี้ยชื่อแม่ง
เอาครับขอเสียงให้โอ๊ตจิตเวชรับชมความมันได้เลยครับผม
เฮ้ย เอากรรมการพร้อมไหมครับ เวลา เดี๋ยวกรรมการวางไม้ก่อน คู่นี้ โอ๊ตซอยเก้า เวลา เดินเอาแล้ว โอ๊ตโดนแย็บซ้ายเข้าไปหนึ่งทีเฮ้ย ขวาออกมาไม่เป็นไรกูสักหน้าไม่เจ็บนะครับขวาโดนขวาโดน มาเลยเฮ้ย นี่เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่ครบยกไอ้อาบอกเอาไปสองร้อย เฮ้ย ทำไม ครบยกไอ้อาบอกเอาไปสองร้อย เอาไงครับผม เอาแล้ว ออกขวา เฮ้ย เฮ้ยยังไง ยังไงครับดูดู ชนะน็อกไหม หลุดหลุด เฮ้ย เดี๋ยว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  ได้ได้ได้นะครับพี่แบงค์พี่แบงค์ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว นะครับ เวลาเดิน โอ้ได้เปรียบแล้วคู่ต่อสู้ไหลลูดบอกเอาแล้วเจอกูแล้ว ต่อยหน้ากูได้เลยกูสักมาแล้วไม่กลัว โอ้ยขวาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้วะไอ้อาร์มมึงเสียตังค์แล้วไอ้อาร์ม ไอ้อาร์มเฮ้ยชิบหายแล้วไอ้โอ๊ต เฮ้ยไอ้โอ๊ต โอ๊ตมึงเงยหน้ามาดิวะ ไอ้โอ๊ต เฮ้ย ไอ้โอ๊ต พลังจิตเวช เจอกูแน่เฮ้ย เอาแล้วดอมดอมมองมองนะครับ เออ เอา เอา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  save ดีกว่านะครับพี่แบงค์ยังไง หลุดนะอันตรายนะครับยังไงครับ ยังไงครับน็อกไหมโอเคโอ้ต่อยกัน ชนะน็อก พ่อพ่อ เฮ้ย โอ้ย